จังหวัดระยองอันนี้โอ้โหชิงทอง
ค่ะเอาอีกแล้วเหรอ
ในห้างเอาอีกแล้ว
ทองมันแพงไงตั้ง 50,000 กว่าแล้วตอนนี้
ทองมันแพงนะแล้วเหตุการณ์นี้เอาไป10เส้นนะครับแต่สุดท้ายไม่รอดครับไปไม่ถึงไหนเลยเอาที่ห้างและสุดท้ายวิ่งลงมาที่บันไดเลื่อนอ่ะพอสุดท้ายมาจบที่บันไดเลื่อนเพราะว่ามีพลเมืองดีช่วยตั้งหลายคน จบอยู่ตรงนี้แหละครับน่าจะไม่ถึง59เลยด้วยซ้ำ
ค่ะ
วิ่งวิ่งวิ่งหนี
ยังไม่ทันจะลงบันไดดีเลยนะ
พลเมืองดีมาขวางแล้วอีกคนนึงเข้าล็อกพลเมืองดีคนที่เข้าล็อกเนี่ยที่สะพายกระเป๋าเนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชมถ้าไปดูตอนแรกเนี่ยเขายืนอยู่กับผู้ก่อเหตุตั้งแต่แรกแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ เออ
แล้วคนก่อเหตุเหมือนว่าจะเอาไปตั้งถาดด้วยซ้ำ พนักงานนี่มีการยื้อยุดฉุดกระชากอยู่แป๊บหนึ่ง
ค่ะ ก็พนักงานยกมาไว้ทั้งถาดเหมือนกัน
ก็จริงๆควรจะให้ดูทีละเส้นนะครับเพราะว่าเขาขอดูเส้นเดียวเขาขอดู5บาทเส้นหนึ่งแต่ยกให้เลือกทั้งถาดเลยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดระยองนะคุณผู้ชมสามารถคุมตัวคนก่อเหตุไว้ได้แต่ไปถามพี่พลเมืองดีสักหน่อยใจกล้ามากไม่รู้ว่าคนก่อเหตุเขามีปืนมีมีดหรือเปล่าแต่เข้าไปช่วยเพราะเห็นลักษณะแปลกๆตั้งแต่แรกเนี่ยแกยืนมองแต่ตอนนั้นแล้วแหละเพราะว่าผู้ก่อเหตุตอนแรกก่อนจะขอดูทองมีการไปยืนโทรศัพท์มีการเดินเข้าๆออกหลายรอบคนที่เป็นพลเมืองดีชื่อว่าพี่วินัยนะครับแล้วพี่สุทธิศักดิ์สองคนนี้เล่าบอกว่าผมมายืนซื้อทองกับคนก่อเหตุนี่แหละแต่พอเห็นแล้วก็เลยตัดสินใจวิ่งตามไปจนมีการต่อสู้แล้วล็อกคอเขาเขาเป็นนักมวยครับเขาก็เลยต่อสู้แล้วล็อกคอเอาไว้ได้
พอเขาเห็นทองเยอะๆก็เลือกเขาก็คว้าจาก พนักงานมาเลยแล้ววิ่งลงมาข้างล่างผมเลยวิ่งตามไปพอดีวิ่งมาข้างล่างแล้วพอดีน้องเองก็อยู่ด้านล่างก่อน อันนี้น้องก็โดดโยนเข่าแล้วมันวิ่งขึ้นกลับมาผมก็ล็อกคอวัดลงอยู่จับได้เลยครับผม
โอ้โหเอาจริงๆก็ใจกล้าอยู่นะเพราะเราไม่รู้เลยว่าในจังหวะนั้นตัวผู้ก่อเหตุมีอาวุธหรือเปล่า
ครับ
แล้วก็ช่วยกันดักเอาไว้ทีนี้พอตำรวจคุมตัวผู้ก่อเหตุได้เขาบอกแบบนี้นะคะว่าเขาตั้งใจมาธนาคารในห้างค่ะเพื่อจะมาเบิกเงินเอาไปให้แม่ซื้อที่ดินเขายืนยันว่าเงินในบัญชีเขาน่ะมีอยู่ 1,700,000 บาทแต่พอเข้าไปที่ธนาคารธนาคารบอกว่าเบิกได้เพียงแค่3 บาทเท่านั้น
ฮะ
หลายคนก็สงสัย เอ้ยถ้ามีเงิน 1.7 ล้านทำไมถึงมาชิงทองแบบนี้เขาบอกว่าเขาทำงานรับจ้างตัดทุเรียนทำงานได้ปีหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
4-5 แสนตั้งแต่ทำงานมาไม่เคยถอนเงินออกมาใช้เลยเงินเก็บก็เลยมีเยอะแต่งงฝากเงินเอาไว้กับธนาคารตั้งหลายปีทำไมให้ถอนได้แค่3 บาท ถามไปถามมายอมรับค่ะว่าเสพยาบ้ามาก่อนหน้านี้1 เม็ด
อ๋อ
ผมมีตังค์ในออมสินพี่มันกดไม่ได้ ผมไปกดตังค์มันเหลืออยู่3 บาทเดียว โดยที่ว่าผมยังไม่ได้กดเลย มันมีอาวุธอะไรมาป่ะ ไม่มีอะไรเลยครับ เสพยามาด้วยครับ
ใช่ป่ะ
เสพยามา เสพเช้าครับ ตกลงรับสารภาพไหม ยอมรับโทษนะ ครับ
ถ้าคนไม่เสพยาเนี่ยเขาก็คงจะรู้แหละว่าเงินในบัญชี 1.7 ล้านจะเอามาแลกกับทอง 500,000 ก็คงไม่คุ้ม
หรือเอามาแลกกับอนาคตและประวัติอาชญากรรมของตัวเองนะไม่คุ้มแน่ๆ
จบเลยครับเสพยาเสพติดด้วยคือหลังจากที่มีการก่อเหตุไปแล้วเนี่ยมีพลเมืองดี3คนครับที่เข้าไปช่วยไว้มีคลินิกคลินิกนึงใจดีมากบอกว่าพี่พลเมืองดี3คนนี้พี่สามารถมาทำหัตถการได้เลย หน้าใสๆ
อ๋อ ค่ะ
สามารถทำได้นะพี่จะทำเองก็ได้หรือว่าจะโอนสิทธิ์ให้ญาติก็สามารถทำได้เหมือนกัน
เป็นการตอบแทนพลเมืองดี
ใช่ครับก็คือเป็นคลินิกที่อยู่ในห้างแหละและล่าสุดตำรวจมีการแจ้ง2ข้อหานะครับชิงทรัพย์แล้วก็เสพยาจะฝากขังวันพรุ่งนี้ส่วนคนที่เป็นพลเมืองดีทั้ง3คนตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะมีการประกาศกฤษณียบัตร ให้กับพลเมืองดีทั้ง3คนด้วยก็จะมอบประกาศนียบัตรให้ไว้เพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณ
ได้ประกาศเกียรติคุณได้ทำหน้าฟรีกับทางคลินิกคุณพี่พลเมืองดีเข้าไปเลือกแพ็กเกจได้เลยนะอยากได้แบบไหนลดริ้วรอยทำหน้าใสอะไรยังไงแต่ก็ต้องขอบคุณมากนะที่คุณพี่แบบใจกล้ามากจริงๆอ่ะ
ใช่ วิ่งตามแบบชิดๆเลยอ่ะ
ใช่เพราะเราไม่รู้เลยจังหวะนั้นคนร้ายมีปืนมีมีดมีอาวุธอะไรหรือเปล่า